สวัสดีครับผม Paayut Channel ครับ วันนี้จะพามาดู บริเวณรอบๆบ้าน นะครับ ที่เมื่อคืนนี้ฝนตก อย่างหนักนะครับ ฝนตกอย่างหนักเลย นะครับ เดี๋ยวจะไปดู สภาพก่อนนะครับ เมื่อคืนประมาณสัก เกือบสองทุ่มนะครับ ฝนตกหนักแล้วก็ ตกนานมาก นะครับ นี่สวนผักนะครับ สวนผัก น้ำ น้ำขังเลยครับ น้ำขัง นี่ครับ เนี่ย น้ำขังครับ ก็ก็เป็นผลดีกับ ต้นไม้นะครับ อ่ายังไงก็ดีกว่า น้ำน้ำแห้งครับ นี่ นี่ครับ นะครับดูบริเวณ โดยรอบนะครับ เราจะพาดูบริเวณโดยรอบว่า อันนี้คือทุ่งนาที่เขา ไถไว้นะครับแต่ยังไม่ได้ปลูก เนื่องจากว่าฝนตก ทุกวันนะครับ น้ำขังอยู่นะครับ นี่ครับก็บริเวณ สวน สวนพอกินนะครับสวนที่อยู่หลังบ้านผมเนี่ยนะ นี่ครับมี ลำคลอง เล็กๆชุ่มฉ่ำหมดเลยครับ คือที่อยากให้ดูเพราะว่ามันโอ้โหเมื่อคืนมันตกหนักแรงมาก ขนุน นะครับขนุน ไม่รู้พันธุ์อะไรครับมันเป็นลูกยาวๆนะ นะครับเป็นลูกยาวๆนี่ครับ น้ำในบ่อปลา นะครับ น้ำในบ่อปลานี่เต็ม เต็มเปี่ยมเลยครับ อ่า อ่าตัวต้นไม้ต้นไร่ครับโอ้ สดชื่นครับ ผมปลูกต้นทุเรียนไว้นี่ครับ ผมทำดินเนี่ยที่โคนมันสูงๆไว้ ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า อ่า เพราะว่าที่ก็ไม่ค่อยจะ มีที่ปลูกแล้วนะครับ เมียมานี่เร็ว มีลูกสมุนตามมาด้วยนะครับ แมวน้อยสองตัวเมียมา ปานีมานี่เร็วทางนี้ นะครับ ต้นหมากเม่าเดี๋ยวพาไปดูต้นหมากเม่าครับ หมากเม่าหรือแมงเม่า ขนุนต้นนี้ ยังไม่เป็นลูกเลยครับปีนี้ อืม โอ้หมาเยอะครับ เดือนเก้าเดือนสิบนี่หมาเยอะ อันนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับ มันก็ยังพอมีอยู่ ครับแต่มันปีนี้มันไม่มันไม่ค่อยดกครับ เจอทั้งแล้ง จัดเจอทั้งฝนจัดนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับ นะครับมา ต้นพยุงครับ ต้นพยุงประมาณสามสองสามปี นี่ครับ ชะอม นะครับ นี่ครับ นี่ไข่หอยเชอรี่ครับ ไข่หอยเชอรี่ หอยเชอรี่นะครับ ถ้าจะกินโอ้เยอะครับตามธรรมชาติ อ่านี่รอบบ่อที่หนึ่งนะครับ รอบรอบบ่อที่หนึ่ง นี่ ครับ นี่เป็นชะอมก็มี อ่า เพื่อนๆนะครับให้ ชะอมไร้หนามมาครับนี่ก็เลยมาปลูกไว้ อยู่สิบต้นนะครับ แตกแล้วเป็นผลดีกับชะอมมาก ชะอมชอบฝนนะครับนี่ก็ นาของเพื่อนบ้านครับ ผักเม็ก ผักเม็กนะครับ นี่ผักเม็กกำลังแตกยอด นะครับ ต้น ตะลิงปิงครับนี่ ตะลิงปิงก็มาพร้อมกับ ต้นทุเรียน นะครับ นี่บริเวณสวน นะครับ ยาวๆไปเลยครับ นี่ ชะอมไร้หนาม นะครับ นี่ก็ทุเรียนอีกต้นนึงครับ ผมพูนดินไว้ตรงโคนมัน เพื่อไม่ให้ น้ำมันขัง ทุเรียนมี สามต้นนะครับ มาที่บ่อปลาอีกบ่อนึงครับนี่ มาที่บ่อปลาอีกบ่อหนึ่ง นะครับ ก็อยู่ข้างบ้านเดียวกันนะครับสองบ่อ นะครับโอ้น้ำเต็มเลยครับ บ่อปลานะครับ สองบ่อเลย บ่อนี้จะมีต้นลิ้นฟ้าต้นลิ้นไม้นะครับ ผมปลูกไว้รอบๆเมื่อ ห้าหกปีก่อนก็ยังได้ได้ขายอยู่ทุกวันนี้นะครับ ขายมั่งกินมั่งครับ กล้วยเก้ย ครับ อ่า นี่ครับ นี่ก็สวนรอบๆบ่อปลาอีกบ่อนึง นี่ทุเรียนหมอนทองอีกต้นนึงครับ ก็รอดูครับว่ามันจะแต่ก็แตกยอดแล้วครับ โหระพาเพิ่งใส่ปุ๋ยไปโอ้งามโหระพาไม่ค่อยชอบน้ำนะครับ ต้นไผ่ครับ อันนี้อะไรขมๆ ที่แก้โควิดนะจำชื่อไม่ได้แล้ว เนี่ยขมๆนะ เกิดเองครับ ยอด ฝักไก่กายอดลิ้นฟ้าครับ อ่านะครับ นานาพันธุ์ครับ เกิดเองบ้างปลูกเองบ้างนะครับ นี่คือพริก ขี้หนู นี่พริกขี้หนูครับ อ่า เมื่อเราปลูกไว้ต้นหนึ่งเวลามันร่วงมันก็จะ เกิดขึ้นมาใหม่อีก นะครับ พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนที่เรากินกันพริกกะปินะครับ อันนี้ดอกของ ลิ้นฟ้าหรือลิ้นไม้ครับกินได้นะครับ เนี่ยกินได้ไปแกง แกงกินได้นะครับ ปลา นะครับแกงกินได้ อร่อยแล้วก็จะขมนิดๆนะครับ มะกงมะกอนะครับ กำลังจะติดดอกแล้วนะครับ ต้นพริก ปีนี้ยังไม่เจอเห็ดเลยครับ นี่ก็พริกนะครับนี่ก็พริก นะครับนะความ อุดมสมบูรณ์ของหน้าฝนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ปลาเดี๋ยวค่อยพาไปดูปลาในบ่อแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก่อน ในร่องนี้ก็จะมีพริกนะครับมีพริก ที่เก็บกิน ได้ทุกวันนะครับพริก เนี่ย ผมปลูกไว้นะครับเมื่อนานแล้ว ก็ยังอยู่นะครับนะ จอมปลวก ปกติเห็ดก็จะเกิดแถวๆนี้ครับนี่เห็ดจะเกิดแถวนี้แหละ ใกล้ต้นกอไผ่ดูป่าครับ นะครับป่า ป่าที่เลี้ยงไว้นะครับ มาดูคลองหลังบ้านนะครับเมื่อวานนี้ยังเห็น หาดทรายอยู่ นี่ต้น ยานางครับ ต้นยานางนะครับ หน่อไม้ก็ หน่อไม้มันแก่หมดแล้วครับ ต้นพริกเยอะ นี่คือต้นยี่หร่าครับ ยี่หร่านี่ หรือว่ากะเพราควายนั่นเองครับเนี่ยเม็ดมันเม็ดมันร่วงเกิดขึ้นเองนะครับเต็มเลยครับ เนี่ยใบใหญ่งามๆกันเลยครับ อย่าไปย้ายถ้าย้ายแล้วก็ ไม่เกิดแล้วครับถ้าย้ายแล้วตายแล้ว นะครับโอ้โหยี่หร่ากันเลยครับ ผัดใส่เนื้อนะโอ้สุดยอดครับ เนี่ยยี่หร่า มีต้นมะพร้าวครับ ริมคลองครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยท่วมถึงนี่เลยครับเนี่ยถึงนี่ เนี่ยขึ้นมาถึงนี่ นี่คือคลองนะครับเนี่ยเช้านี้นะครับ เมื่อวานนี้ยังเห็นหาดทรายอยู่เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าฝนตก ด้านบนนะครับ ฝนตกด้านบนนี่เยอะมาก ด้านบนมันคือนู้นนะครับทางนู้น ก็คือทางห้วยขาแข้งทางนู้นนะครับ แล้วมาเช้านี้ครับดูดูน้ำ โอ้โห ถ้าฝนตกอีกต่ออีกสามวันเนี่ยคงขึ้นถึงนี่ครับ เนี่ยครับจากชายตลิ่งนี่ขึ้นมาวันนี้เนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ย นะครับ ปีที่แล้วขึ้นมาท่วมตรงนี้หมดนะครับเนี่ยตรงนี้ท่วมหมดเลยเนี่ย นี่ครับตรงนี้ท่วมหมด ถึงกอไผ่เนี่ยครับ เนี่ยกอไผ่เนี่ยก็ท่วมถึงต้นมะขามต้นนู้นนี่มะขามต้นนี้ นะครับตรงนี้เป็นน้ำหมดเลยครับ สามสี่วันห้าวันนะครับถึงรถ โอ้โหเนี่ยครับ เมื่อวานยังเป็นกอไผ่นะครับ เออเมื่อวานยังเป็นหาดทรายอยู่เลยครับ นะวันนี้เป็นน้ำไปซะแล้ว นะครับ นะครับดูเนี่ยหลังบ้านห่างจากคลองประมาณสัก ไม่ถึงสิบเมตรครับ ถ้าตกไปเมื่อคืนนี้สักสามสี่วันแล้วก็ไม่แน่ครับ ท่วมแน่ๆนะครับ นี่ผัก ยีเลิศหรือว่าอะไรนะชะพลูครับ ปลาลอยหัวรอกิน อาหารครับ นี่ครับ ต้นมะม่วงหิมพานต์ครับเนี่ยมะม่วงหิมพานต์ ปลูกไว้หมดครับขนมขนุนก้งกล้วยนะครับ ขายมั่งกินมั่งครับไม่ได้อะไรมากมาย นะครับ นะครับ เสียงปลาครับเสียงปลา นะครับวันนี้ก็ ขออนุญาตนำชมเพียงเท่านี้นะครับ นะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณติดตามชมป๋ายุทธ Channel นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ